หวัดดีล่วงปลาอินทรีปลาอินทรีเพิ่งขึ้นมาจากเล่จดๆล่วง5 โลตัวเดียว <laughs> แกงส้มกับลูกกาหยูเกาะพะยามล่วง <laughs> กล่าวไว้แล้ว ทุกไรหน่วยแล้ว เฮ้ย
โอ้
นี่เคยมาทำไรนี่นะ
ไม่นี่มาไอ้เอ็ดปลวกนี่
ฮะ
ไอ้เอ็ดปลวก
เอ็ดลวก เอ็ดลวกได้ป่านี่ดูนี่
ดูนี่ก็ออกเบอร์
นี่เด็ดที่อะไร นี่มือ ลูกกาหยูมือนี่ อ่ะหลักตรวจผมแล้วนี่ป่ะนี่ โอ้ไม่ได้ป่ะนี่ไปโรงพัก
ก็ลองเนี่ย
ไม่แหละตั้งนี้แหละนี่คนไทยมาบัตรป่ามาไอ้บัตรป่าจนได้อย่างมานี่
ยังแต่ว่าไม่ได้ป้ามา
ไม่ผม
ก็ลองได้ไหมอย่าเอาเหลืองได้ไหม
แลแปลกๆไม่ได้ไปโรงพักไปโรงพัก
เอ้ป้อมไม่ได้แกงไงโหลกกินนี่
ไม่ได้อันนี้แล้วไม่บอกไม่เลยตำรวจก็ครับประมาณปักหลัก
แล้วเบอร์มาเอาไล่อ้นแล้วไม่ใกล้หว่าเลย
ผมเห็นเลย
แล้วมาเวลาไม่ใกล้อะไร
ไม่ได้ผมไก่แข็งอยู่กัน
ก็ลองได้ไหมนี่ว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไอ้ไปตั้งนี้เลยได้ไหมคือไอ้ลบมันเอาไปเอาปลาจุบไปกันได้ไหม
ฮะ
ก็ลองอย่าแจ้งความเลย
อันลูกตอนเอาไปไหนผมไอ้ป้องกันนะกันนั้นผมไม่แจ้งความ ว่าไปโรงพัก
เอากันนะน้องอย่าเอาเหลืองนี่
ว่าไปโรงพัก
เอาไปเลย ไม่เอาเหลืองเอา
ไปได้ทีนี้
ได้เดี๋ยวตีหลังก่อนมาเอาแล้วนะ
ไป กลองแล้วแต่ไม่รู้จ้วนก็ใจรู้เหมือนกันนี่เราก็มาพาไปแกงกันจัดไม่แกกลอง ใส่น้ำครับ ใส่เครื่องแกงครับ ใส่เกลือครับ ที่จอนพูน ทีนี้เราเติมน้ำครับ เราใช้ลูกกายูหรือว่า มวงยิ้มมาป้านหรือเล็ดล้อหรือว่ากลอก แต่เราเอาตรงเนื้อมันนะครับเราไม่ได้เอาตรงเล็ดต้องเลือกลูกที่ว่า แก่นะครับลูกตัวแก่ไม่เอาลูกที่ว่าจุกกับมันจะติดว่าน แล้วมันจะเละกันครับ ครับทีนี้ใส่น้ำส้มกำเปียก ใส่แป้งว่านกับ1 ช้อนโต๊ะกับใส่เกลือครับ1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลกับ3 ช้อนโต๊ะน้ำตาลใจแดง ทีนี้ใส่ต้มแกกไป1 หยุมมือครับ ครับทีนี้ปรุงแล้วครับ ทีนี้เราใช้เยื่อปลาเลยครับนี่เนื้อปลาอินทรีย์ล่วง <laughs> เราก็ได้พอจมครับไม่ต้องไปทำไรครับเดี๋ยวมันอีกครับ ครับทีนี้ใส่ต้มเน่า
ครับผม
น้ำปลา
อ๋อนี่น้ำปลานี่
กับปอมอมกับผม
อ๋อ เฮ้ยน้ำปลานี่ นึ่ง
ตึงกล่าวได้แล้ว
กากี่วัน
ปัวหน้ามันเลยปลาอินทรีย์ครับผม น้ำแกง น้ำแกงน้ำแกง ปันพื้นมัน
สุดยอดครับ รสชาติถึงของเราไม่ต้องแลกอะไรคำนึง
เป็ดมันเจียงมันเป็นเป็ดนะ
ไปอะไรต่อก่อน <laughs> ไปต่อชอบ
กายูนี่คือมีมาร์ก ตึงเรากายูเนี่ยมาปรุงกับปลาอินทรีย์ปลาเล่
คือมันขึ้นเฉยแต่นี้เลย
ปัน มันขึ้นเจอเป็ด
ครับกาอยู่
<laughs> ต้องแกงไอ้เป็ดเลย
โอ้ย
นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณปีซักเกนดูสูเคนดักซักเกนดูอาริกาเตียว อย่าบอกใครแล้ว
อย่าบอกใครวะ
<laughs> นะครับและก็ขอบคุณ สถานที่นะครับสถานที่แห่งนี้คือ ฟรีดัมบานะครับที่เกาะพะยามจังหวัดระนองครับผมกล่าวได้แล้ว
ไปเร่ง
ไปกินข้าวว่าไปกัน
ได้ครับ
ไปแกลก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 กล่าวได้แล้วล่วงกดก้าวตา เนี่ยครับนี่ก็ตรงนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับน้ำใสมากนะครับที่เขาเรียกได้ว่า มันดิบเมืองไทยนะครับหรือว่า เป็นสวรรค์ของแดนใต้อีกที่หนึ่งนะครับที่เกาะพะยามนะครับจังหวัดระนองนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะอยู่จาก ด้านซ้ายของท่าเรือนะครับก่อนขึ้นเกาะตอนนี้คือน้ำใสมากแต่ว่าน้ำมันยังน้อยเราใต้ตรงนี้คือช่วงวันเย็นนะครับ น้ำกำลังจะขึ้นนะครับวันหนึ่งเนี่ยครับวันน้ำจะขึ้น ช่องรอบช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับน้ำจะขึ้นพอน้ำขึ้นเต็มนะครับน้ำตรงนี้นะครับจะใสวิ่งเลย